มีนักเรียนบางคนสอบถามเข้ามานะครับว่าเข้ามาในห้องสอบแล้วจะสอบเลยไหม มีเวลาให้พักหายใจก่อนไหมมีครับ มีช่วง candidate profile เลยครับ ก็ใส่ชื่อกรอกชื่อพิมพ์ในคอมพิวเตอร์พิมพ์ในโน้ตบุ๊กทั้งหมดนะครับ ใส่ ไอ ดี ต่างๆ date of birth ก็อย่าลืมนะครับว่าใส่ชื่อนามสกุลให้เขียนให้ตรงกันกับในบัตรประชาชนที่เราสมัครไว้นั่นเอง พวกคำถามต่างๆ มันเป็น drop down ครับ คือคลิกเลือกคำถามพวกนี้ทั้งหมด list เป็นภาษาอังกฤษแต่ไม่ต้องห่วงครับ คือผู้คุมสอบเขาแปลให้ เขา walk through เราข้อต่อข้อเลย ให้ทุกคนทำพร้อมกันว่าข้อที่ หนึ่ง หมายความว่าอย่างไร เราต้องกดเลือกอะไร ข้อที่ สอง สาม สี่ แปลว่าอะไร ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องเตรียมตัวก่อน ผู้คุมสอบจะเป็นคนแนะนำให้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามาถึงปุ๊บเราต้องเจออะไรบ้างนะครับ ช่วงแรกในประมาณสัก สิบ นาทีแรก ยังไม่ต้องห่วง ยังไม่เข้ามาถึงแล้วสอบเลยนะครับ เราต้องมาจัดการเรื่องตรงนี้นั่นเองอ่าทีนี้พอกรอก candidate profile เสร็จแล้วผู้คุมสอบจะเป็นคนกำหนดนะครับว่าให้กด next ไปเข้าสู่ใน listening parts ได้แล้ว เริ่มทำข้อสอบได้แล้ว เขาจะเป็นคนบอกและกดพร้อมกันอ่าทีนี้มันก็จะมี testing volume อยู่ เรียกว่ามันก็มี recheck กันนิดนึงนะครับว่าได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่ได้ยินก็รีบยกมือแจ้งผู้คุมสอบนะครับ เขาก็จะมาแก้ไขให้นะตอนนั้นเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยส่วนมากเราไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถปรับเสียงได้ตรงตัวหูฟังอยู่แล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาถึงใน part นะครับแต่ละ part เหมือนกับใน paper เลยก็คือมันจะมี direction ก่อนเสมอ แล้วก็มี audio ด้วย audio มัน run through เลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยกับ part listening ก็นั่นหมายความว่าเหมือนกับเราฟังเรื่อยๆ อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็คลิกคำตอบ คลิกคำตอบ ไม่ต้องไปกด next ไม่ต้องไปกดอะไรเลย มันดำเนินการด้วยตัวของมันเอง เราแค่เลือกคำตอบก็พอ นี่คือ point ของใน listening part แต่อย่างที่ในคลาส เอฟ เอ คิว ก่อนหน้านะครับว่าที่แนะนำเรื่อง computer based versus paper based test ข้อดีข้อเสียนะครับ computer based เนี่ย listening part อย่าลืมเราไปกดข้อถัดไปหรือข้อก่อนหน้าไม่ได้